มีการแข่งขันของเราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการกีฬาของตำบลกาเกาะ ห้าร้อยสี่สิบสี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่ หมู่สิบบ้านระกากวยตำบลกาเกาะ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อนายแสบประเสริฐ สนามเพื่อเป็นการร่วมประธาน นักกีฬา ตรง เตรียมเป็นขบวนสวนสนาม
ขอเรียนเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มายืนบริเวณด้านหน้านะคะของบริเวณประรำพิธีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกาเกาะท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านค่ะ มาบริเวณด้านหน้าพร้อมให้กำลังใจนะคะกับหมู่บ้านของเราทุกๆท่านขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับท่านผู้มีเกียรติ ไปยืนรอรับการเคารพจากแต่ละขบวน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านโคกวัดค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ในการโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งและตามด้วยขบวนป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลกาเกาะค่ะขบวนพาเหรดของบ้านตะบ้าหมู่ที่สองค่ะโดยท่านผู้ใหญ่บ้านอุไรวันหงทองท่านวิสุทธิ์เจริญสนิทประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกาเกาะนะคะดรัมเมเยอร์ค่ะไม้ที่หนึ่งนางสาวฮันนี่ศรีสุขค่ะไม้ที่สองไม้ที่สามนางสาวอมรวานหงทองไม้ที่สี่นางสาว
ตาเมาะไม่เคยทำให้ใครผิดหวังครับ
นางสาวพัฒพรจอมขำและไม้ที่ห้านางสาวจิรพัฒน์มลิสอนค่ะ
นี่คือหมู่สองจากตาเมาะ
เสียงปรบมือบ้านตะมะหมู่ที่สองค่ะ
สุดยอด
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เยอะนะคะ
สวยค่ะ
จะเห็นได้ว่าตำบลกาเกาะเราจะมีการรับซื้อขยะนะคะรับซื้อขยะรีไซเคิลหรือเรียกว่าธนาคารขยะนั่นเองค่ะ
เป็นไอเดียกระฉูดเป็นไอเดียใหม่เอี่ยมที่กำลังส่งเสริมรณรงค์กันครับในเรื่องของการรีไซเคิล
และลำดับถัดไป เงินหมื่นเปลี่ยนชีวิตค่ะดิจิตอลทำให้สุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ ที่หกค่ะผู้ถือป้ายนางสาวแก้วมณีกระแสสนค่ะ
น่าสงสารพ่อลูกอ่อนนะฮะ
อันนี้เป็นขนาดหรือตะเมาะคะ อ๋อตะเมาะปิดท้ายด้วยตะเมาะนะ
ตาหมอโอ้ย พ่อลูกอ่อนใครจะรับไปดูแลหัวใจเชิญนะครับ มาขนาดเข้ามาแล้วครับ
บ้านขนาดแต่งกายสวยงามด้วยอัตลักษณ์ ผ้าลายสี
อันนี้ก็โอเคครับผมให้โอ้ย
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
จะบอกว่าให้พระแพงเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการพระพร
และขบวนต่อไปค่ะ บ้านอำปืนหมู่ที่เก้าค่ะผู้ถือป้ายนางสาวค่ะ
สุดยอดครับปานาปืนนี่ก็ไม่ธรรมดาครับส่งสาวๆมาประกวดหน้าตาแฉลมแช่มร้อยสวยงาม
ผู้ถือธงนักกีฬานะคะและตามด้วยขบวนของ สาวสวยนะคะโดยใช้ผ้าขาวม้านะคะมาเป็นกระโปรงในการเดินขบวนในวันนี้ค่ะ
เข้าใจประดิษฐ์ประดอยได้สวยงามเรียกว่าไอเดียกระฉูดสำหรับบ้านอำปืนหมู่เก้าครับ
และด้วยคุณสาธิยานะคะ
ต้นเราอยู่ไหนเมื่อกี้ ต้นเราหายไปแล้ว
บ้านเราหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะผู้ถือป้ายนางสาวนันนภัสพัฒยุวงศ์ค่ะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายวีรยุทธ์ และนางสาวทันทิตาค่ะ
บ้านสะเดานี้โอ้โหทีนักกีฬาเข้มแข็งครับสุดยอด
ตามด้วย
สุดยอดจริงๆครับบ้านสะเดา
นักกีฬาและโชว์ผ้าไหมสวยๆของตำบลกาเกาะค่ะ
ไหมแท้ไหมสุรินทร์ครับต้องบ้านสะเดาครับแต่นี้โชว์นะครับโอ้โห
เอกลักษณ์ของบ้านเราเราต้นเรามาเลยค่ะเป็นขบวนรถนะคะเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านสะเดาหวานเจี๊ยบค่ะ
หวานเจี๊ยบต้องชิมดูครับยอดสะเดาตอนนี้มีหลายชนิดต้นสะเดาครับมีสะเดา อะไรอ่ะที่เขานิยม
สะเดาหวานเจี๊ยบ
สะเดาหวานเจี๊ยบนี่สิ
และก็มีคุณยายนะคะสาธิตการสาวไหมบนรถสะเดาและประดับตกแต่งด้วย
สุดยอดครับวิถีชีวิต
ผ้าไหมผ้าขาวม้าค่ะ
วิถีไทยแท้ชาวสุรินทร์แท้มีการเอาสาวไหมทำไหมพอปลูกสุดยอดคุณแม่โอ้โห
เลี้ยงโคกระบือบ้านสะเดากลุ่มเกษตรผู้ปลูกข้าว
ไอ้นี่คาราบาว
ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ
ใช่คาราบาวไหม
และอุปกรณ์ทำมาหากินค่
อุดมสมบูรณ์จริงๆครับบ้านเราครับ
ยกมาสวนครัวทั้งแปลงเลยค่ะ
นี่ครับตำบลกาเกาะครับอุดมสมบูรณ์อย่างว่า
ตามด้วยขบวนนะคะพ่อของชาติน้องๆหนูๆบ้านเราค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนต่างๆครับส่งหนูเข้าร่วมขบวนน่ารักมากครับ
และขบวนนางรำนะคะด้วยผ้าถุงผ้าปาเต๊ะค่ะเราค่ะแปลงรูปแบบมาเป็นทางจังหวัดของเราค่ะ
ปอชื่ออะไร ปอชื่ออะไรปอมด ไป
เอ๊ะ
สวย
ขบวนนางรำ
ทำไมอย่างนั้นเหลา ตอบเตอร์
นางรำล่อล่อ
ตอบเตอร์
พิเศษขบวนบ้านโคกอารักษ์ค่ะ
นี่ครับของแท้ครับ
คำขวัญหมู่บ้านโคกอารักษ์หนองน้ำใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสามัคคีขอดีหลวงปู่ขุนดงรักค่ะ
โอ้บ้านโคกอารักษ์สุดยอดครับ
ผู้ถือป้าย เด็กหญิงพัชรดากระแสสมและเด็กหญิงธัญพรบุญมากค่ะ
สวยงามครับโคกอารักษ์วันนี้มาใหม่แล้วใช้ใหม่กว่าเดิมครับ
มีขบวนกองทัพนักกีฬาค่ะ
ยิ้มหน่อยหนูยิ้มหน่อยเอ๊ะ
นะคะขบวนของบ้านท่าเกาะหมู่ที่แปดค่ะ
นี่ก็ของแท้ของจริงครับการออกมาแล้ว สองมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วครับผมได้ยินเสียงกลองจนนอนไม่หลับ
ไม้พัฒนานะคะมือหนึ่งนะคะคุณครูจิรวิทย์มานิสอนค่ะ
สุดยอดครับชีวิต
และนางสาวพัชรพรและนางสาวนันทิชาค่ะ
สวยทั้งคู่ครับ มั่นใจครับดูท่าทางมั่นใจมากครับ เยี่ยม
ตำบลกาเกาะค่ะ
อันนี้ตัวอะไรนี่ หยุดจุด
ใจแต่จะนำเลย
มาแล้วครับสวยครับคนนี้ครับ สวยจริงๆครับคนนี้ครับ ไหมพันล้านโอ้โห ของแท้จากกระบอกครับ
ผู้ถือป้ายคุณสุภาพรบุญมากค่ะ
เป็นนางแบบสวยมากครับ วันนี้คุณสวยเหมือนกันครับ ของบ้านไหนครับ
บ้านกาเกาะอยู่แล้วค่ะ
ยังไม่หมดเหรอครับบ้านกระบอกเปิดเสียงน้อยไม่หมดง่ายๆครับ
กาเกาะอยู่ไหนคะกาเกาะ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย สวยงามครับคุณสวยแน่นอนวันนี้ครับยิ้มหน่อยโอ้โห
มีการโชว์มัดหมี่และก็สาวไหมค่ะและก็น้องนำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เยี่ยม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  ถูกต้องครับวันนี้เข้าบรรยากาศเลยนะครับ เดี๋ยวจะตาม ตามไปตามส้มนี่
ตะกร้าพร้อมค่ะ
ครับ
และขบวนต่อไปค่ะเป็นขบวนหมู่ที่สิบบ้านระกากวยค่ะ
โอ้โหบ้านรองบนพงอุ้มพิมายคร
ผู้ถือป้ายนางสาวหัตถาตะเกิงสุขค่ะ
สวยงาม บรรยากาศนี้เป็นดินแดนคนสวยอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับไม่แพ้ใคร
ตามด้วยธงของนักกีฬาค่ะ
โอ้สวย สวยงามครับบรรยากาศสวยวันนี้มาเด็ดเลยนะครับ
และกลุ่มแม่บ้านสาวสวยแต่งกายด้วยผ้าไหมบ้านรัตนกวยค่ะ
สวยจริงๆครับยอมรับ มีการโชว์ความสวยให้ประธานได้ชื่นชมด้วยครับโอ้โห
รู้สึกคนแต่งผ้าไหมเราเป็นนักกีฬาเมื่อวานขบวนรถ ผ้าไหมสวยของบ้านรัตนกวยค่ะประดับรถด้วยผ้าไหม
เด็กไทยรุ่นใหม่ร่วมแรงผ้าใส่ใส่ผ้าไทยสุดยอดเลยสุดยอด
อ่านักกีฬาอยู่ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงของมาแอร์หน่อย
เอาผ้าไหมมา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตกแต่งขบวนรถ
สวยงามมากคุณแม่
และพืชผักสวนครัวค่ะ
อ๋อเราโสดไหม สวยบ้านการสวยมากสวยมาก
ปิดท้ายด้วยคุณหมอค่ะวันนี้
มันตก
ตามมาด้วยขบวนบ้านคำสุขหมู่ที่สิบสองค่ะ
ความสุขวันนี้ไม่ธรรมดาเสียแล้ว
ผู้ถือป้ายนางสาวอภัสราสุขสงวนค่ะ
โอ้ชื่อเพราะด้วยครับอภัสรา
และขบวนนักกีฬาของบ้านคำสุขค่ะ
เอานี่
ป้ายสวยงามมากค่ะของบ้านคำสุข
ใช่เลยครับความสุขก็มีดีนะครับ